สวัสดีครับวันนี้พบกับผม SarA9 อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละครแฟนนีในตำแหน่งของป่านั่นเองนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทางแฟนนีได้แล้วก็ไอเทมที่เอาไว้ป้องกันแล้วก็แก้ทางแฟนนีนะครับแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปเลยว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทางแฟนนีได้มากกว่านี้แต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่าครับตัวละครตัวแรกนะครับที่สามารถแก้ทางแฟนนีได้นะครับนั่นก็คือคูฟ่าที่ผมยกตัวละครคูฟ่ามาเนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยสามารถแก้แฟนนีได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับในขณะที่คูฟ่าเนี่ยกำลังใช้ skill ที่2อยู่นะครับเราจะใช้สลิงดึงผ่านคูฟ่าเนี่ยแทบจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยนะเหมือนดึงแล้วเราบินชนกำแพงนะครับจากที่เป็นตัวละครที่เข้าไวๆกลายเป็นต้องมานั่งระวังคูฟ่านะครับล้วงสุดมากก็ไม่ได้นะครับและบางทีเนี่ยเราอยู่ buff ม่วงเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะโดนคูฟ่าเนี่ย skill 1 flick มาเปิดเรานะครับเพราะว่าแฟนนีเนี่ยก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างบังคับนะครับในการเอา buff ม่วงถ้าเกิดไม่เอา buff เนี่ยมันก็เล่นยากนะครับคูฟ่าเนี่ยทั้งดักได้นะครับ CC ก็แน่นนะครับบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่แก้ทางแฟนนีได้ค่อนข้างหนักเลยนะครับสำหรับตัวละครคูฟ่าตัวละครต่อมานะครับที่สามารถแก้ทางแฟนนีได้นั่นก็คือฟังโก้การที่ผมยกฟังโก้มาเนี่ยก็จะเน้นเป็น ulti จับตายแฟนนีนะครับทำให้เราเข้าไปเล่นใน fight ค่อนข้างยากนะครับถ้าเกิดว่าฟังโก้เขายังไม่จ่าย ulti เพราะว่า CC ulti ของฟังโก้เนี่ยค่อนข้างนานนะครับแถมยังเอาไป combo กับไอเทมอย่างมงกุฎเหมันได้อีกทำให้ฟังโก้เนี่ยลบจุดบอดในเรื่องของเวลาที่ฟังโก้ ulti เนี่ยสามารถโดนขัดได้นะครับแถม skill ที่สามารถล้าง CC ได้เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะล้าง ulti ของฟังโก้ได้นะครับทำให้เป็นตัวละครที่จับตายโหดมากอีกตัวหนึ่งเลยนะครับแถมตัวละครฟังโก้เนี่ยก็ไม่ได้มีดีแค่ ulti นะสำหรับ skill ที่1เนี่ยถ้าใครเล่นแม่นๆเนี่ยก็เป็นตัวละครที่เก่งอยู่ดีนะครับเพราะว่าถ้าดึงโดนในจังหวะที่สำคัญเนี่ยเกมก็สามารถที่จะพลิกได้เลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทางแฟนนีได้แล้วต่อมานะครับนั่นก็คือไอเทมที่เอาไว้ป้องกันแล้วก็แก้ทางแฟนนีไอเทมที่เอาไว้ป้องกันชิ้นแรกเกราะโบราณเกราะสนธยาวายุพิภพแล้วต่อมานะครับก็คือไอเทมที่เอาไว้แก้ทางแฟนนีไอเทมที่เอาไว้แก้ทางชิ้นแรกง้าทะเลคลั่งโล่ผู้พิทักษ์คทาแห่งเปลวไฟก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทางแฟนนีได้แล้วก็ไอเทมที่เอาไว้ป้องกันแล้วก็แก้ทางแฟนนีเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่าและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ 24 ชั่วโมงเติมเกม Mobile Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือนเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้นโอเคครับตอนนี้ก็ไม่อยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมต้องบอกว่าผมห่างหายจากแฟนนีไปนานมากนะครับไม่ค่อยได้หยิบเลยช่วงนี้และเซตที่ผมเอามาใช้ในตาเนี้ยผมไม่ค่อยได้ใช้เซตนี้สักเท่าไหร่นะก็คือเซตสายดูดเลือดนะครับกึ่งแท้ง เพราะว่าเซตส่วนใหญ่ที่ผมจะเอามาเล่นเนี่ยก็จะเป็นเซต damage ล้วนนะครับ emblem ที่เอามาใช้เนี่ยก็จะเป็น emblem assassin นะครับ เริ่มมาเราใช้ฟาร์มครับเพื่อความรวดเร็วเดี๋ยวเราจะไป buff ส้มต่อนะครับ จิมมี่เล่นกลางสุด ศัตรูเริ่มบับส้มด้วยครับ จอห์นสันจ่ายฮิว เราพยายามเลี้ยง Energy นะ ถอยเลยครับ ต้องบอกเลยว่าการเลี้ยง Energy เนี่ยสำคัญมากนะสำหรับแฟนี ถอยนะ ผมไม่เล่นต่อนะครับ Energy เราเหลือไม่เยอะแล้ว
応援がでかいほど。
เดี๋ยวผมจะออกขวานเป็นไอเทมชิ้นแรกเลยนะครับ รองเท้าเราไม่ต้องรีบออกมาก
やっ
เขาน่าจะเอาบัฟม่วงกันอยู่นะครับ
あそこに超ガチファン発見。
อลูกาดได้ไปแล้ว ส่วนไฮลอสไม่รอดครับ แค่เดินผ่านๆเขาก็เอาสุดแล้วนะตีนู้น จอห์นสันลงมา ไม่เห็นอาลูกานะครับ อาจจะยังฟาร์มอยู่
いくよ。
เล่นก่อนเลยครับ แต่ต้องรักษา Energy นะ ต่อได้นะครับ เสียอัลฟากับจอห์นสันไปแล้ว
欲しいなら素直に言えばいいのに。
แต่ไม่เห็นอาลูกาดนะ นี่ไงอาลูกาด แล้วโดนลาไปแบบต่อหน้าต่อตา ไม่ได้เช็คพุ่มหน้าถือว่าพลาดเลยเมื่อกี้ กลับมาเอาบัฟต่อ และอาลูกาเขาจะเข้าบัฟเราด้วย ถ้าไม่มีไฮลอสมาช่วยเมื่อกี้ผมว่าอาลูกาเขาเล่นจริง น่าจะกะเอาสุด เพราะว่าช่วงต้นเกมเนี่ยผมไปป่วน buff เขาด้วยนะครับ เลนบนนาธานฟรีเลย น่าจะได้นะครับ ตีปูต่ออย่างนี้ก็เสร็จ
この朝のペンライトの海、全部私は
นึกว่าจะจ่าย ulti นะ สงสัยใช้ ulti ไปแล้วนะครับ ในการตีป้อม ในช่วงต้นเกมเนี่ยผมจะออก damage ไปก่อนนะ
次のステージはもっと熱くなるよ。
เราจะยังไม่ออกของแทงนะครับ
応援の声がある限り、私たちはもっと熱くなる。
จอห์นสัน ulti ไปแล้วเพื่อน แล้วโดนเต็มๆไงเลนบนเรา
この世界全部が
อาลูกาไม่มี buff ม่วงนะที่เท้า
このステージもらったよ。
งั้น buff ม่วงเราก็เอาฟรี ตอนแรกนึกว่าโดนแย่งไปครับ สุดท้ายเขายังไม่ได้เอา เสียป้อมบนไป เต่าอีกประมาณ 30วิ
このステージもらったよ。やっふっはっやっ。ソロタイム
เขาจ่ายแก้แค้นแล้วนะครับอัลฟา
全然音外してたよ。
จอห์นสัน ulti ผมน่าจะเล่นได้นะครับ ซีซีเขาไม่ค่อยเยอะด้วย กิมมี่จ่ายเกาะ อารุกะเขาจ่ายฟาร์มนะ มีสิทธิ์ที่เขาจะไม่ไปเต่าแล้วครับ เราก็รีบไปเต่าครับ ทันอยู่แล้วครับตัวเรา
ちょっと休憩ね。みんなお疲れ。この世界全部が私たちのステージなんだよ。
นาธานอยู่บน จอห์นสันน่าจะยังไม่มี ulti
やっ。
เล่นได้ครับเขาชนไปแล้ว
私だけ見てなよ。
นี่ถ้าไม่มีขวานี่น่าจะไม่รอดนะเมื่อกี้ นาธานจ่ายฟิกนะครับ แล้วคิมมี่ไม่ยอมไงสุดเกิน เหมือนเขาอยากจะได้สักตัวหนึ่งนะ เพราะว่าเขาเสียค่อนข้างเยอะครับ และบัฟม่วงมีไหมทีมนู้น
ボリュームもっと上げて。
ยังมีบัฟม่วงอยู่นะครับ
このステージも
น่าจะลาได้ครับ
らったよ。
ได้บัฟแล้วฮะสบายใจ
発見。
และเหมือนว่าเพื่อนจะได้ครับ Energy หมดแล้ว อารุกะเขากะจะ 1-4 นะครับ
欲しいなら
แต่ก็ยาก
素直に言えばいいのに。
นาธานมาเติมแต่มาไม่ทันละ
次のステージはもっと熱くなるよ。よっふっ。このセットリストこそみんなと歩いてきた証だよ。
จอห์นสัน ulti
これはボーカルに
เดี๋ยวผมไปเคลียร์คลิปเล่นบนก่อนนะครับ ตอนนี้เราปล่อยให้เพื่อนเราเล่นกันไปก่อน
もうお姫様じゃないよ。
ต้องบอกว่าตัวเราเนี่ยไปไหนมาไหนค่อนข้างเร็วอยู่แล้วนะครับ
ファニーちゃんって呼んで。
เต่ากำลังจะเกิด น่าจะไปไม่ทันนะ
よっしゃ、もっと盛り上げていこう。
นี่ถ้าผมดึงโดนเนี่ยมีสิทธิ์ทันนะ เขาเจ็บกันหมดแต่เราดันไม่มี buff ม่วง ต้องบอกว่าการที่แฟนนีไม่มี buff ม่วงเนี่ยมันเล่นยากจริงๆนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะเล่นไม่ได้นะครับ แล้วนาธานไม่ยอมกลับ
このステージ
อลูกาเหมือนจะเล่น
ハイファイブ盛り上がる
เราถอยเลยครับ Energy เราไม่พอ
ちょっと休憩ね。
น่าจะได้ครับ คิมมี่เขาตามสุด
応援の声がある限り、私たちはもっと熱くなれる。
เดี๋ยวไปดูบัฟส้มแป๊บนึง แล้วอารูกะเขายังไม่มาเอา
この赤のペンライトの海、全部私の。ファンって最高。
ใช้ฟาร์มไปเลยครับ หลอดยังไม่เกิด ต้องบอกว่าตอนนี้อีกทีมหนึ่ง CC ค่อนข้างน้อยด้วยนะครับ ก็เข้าทางเราเลยทำให้เราเล่นได้ค่อนข้างง่าย
熱くなるよ。
เดี๋ยวเคลียร์ creep อีก wave หนึ่ง
このセットリストこそみんなと歩み抜く証だよ。
การอีกทีมหนึ่งเขาเลือกมาดันสุด
これはボーカルに必須でしょ。
หลอดใกล้จะเกิดครับผมต้องเอา buff ม่วงก่อน
応援がでかいほど私の炎も燃え上がるんだから。
และพี่แกยังมา เรายังไม่ใช้ป่านะ เอานาธานอยู่ข้างหลัง ผมนึกว่าเขาอันติหนีไป เดี๋ยวกลับมาเติมอีกรอบครับ
ちょっと休憩ね。みんなお疲れ。
ได้คิมี่มาก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ อีกทีมหนึ่งก็น่าจะไม่กล้าเอาหลอดในช่วงนี้ต้องรอเพื่อนเกิดก่อน
もうお姫様じゃないよ。
แต่เราต้องดูเรื่อยๆครับเผื่อว่าเขาอาจจะรีบเอา
普通にファニーちゃんって呼んで。次のステージはもっと熱くなるよ。この世界全部が
ตอนนี้เขายังไม่เอาครับ
私たちのステ
งั้นเราดันล่างส่วนไปก่อน จอห์นสัน ulti ชน
ペンライト、
มากับคิมมี่
もっと高く。宇宙ごと照らしちゃおう。
แนวหลังเล่นยากนะ และ buff ม่วงผมหมดอีกแล้ว ได้มา3ครับเอาหลอดเลย timing fight ของเราเนี่ยไม่ค่อยดีเลยนะ buff ม่วงหมดตลอด เดี๋ยวรอหลอดมาครับ แต่ผมว่าน่าจะยังจบไม่ได้นะ
次は私のステージに立ち入らないでね。あっちに席
เข้ามาลึกแล้วครับน่าจะเก็บได้
取ってあげる。ソロタイム、いくよ。
จอห์นสันกลับไม่ได้นะครับ
ちょっと熱すぎた？
เรื่อง item เราก็เหนือกว่าอยู่แล้วครับไล่ตีชิวๆ ได้ปีกราชินีมาแล้วครับ
が欲しいなら素直に言えばいいの。
เดี๋ยวต่อไปออกกันเวทดีกว่านะครับ
ボリューム
เดี๋ยวเราไปกันเองครับอลูกาด ให้เพื่อนเขาเล่นกันตรงกลางไป
ちょっと休憩ね。みんなお疲れ。ウォームアップ？もうとっくに火ついてるけど。
อลูกาดจะหนีก็หนีไม่ทันนะครับ อ้าวแล้วเล่นต่อด้วย
私だけ見てるよ。
ไอเทมกับเลเวลเนี่ยค่อนข้างห่างกันนะผมไม่คิดว่าเขาจะเล่นต่อแล้วเรามีตัดเลือดแล้วด้วยนะครับอลูกาดเวลาเล่นกับเราก็จะยากๆหน่อย เดี๋ยวรอหลอดอีกตัวก็ได้นะครับ
よっしゃ、もっと盛り上げていこう。はっ。
แต่จะหนีแล้วแต่ไม่ทันจอห์นสันก็มา warp กลับไม่ได้นะครับ
ペンライト、
และจอห์นสันไล่เช็ค
宇宙ごと照らしちゃおう。
มีสิทธิ์เขามา buff ม่วงนะ ผมหลบก่อนเลยผมกลัวเขามา buff ม่วง โอเคครับไม่มา เลือดผมไม่พร้อมเล่นเลยตอนนี้
また一曲。
นาธานเขาจ่ายฟิกนะครับ
Enemy battle spell on CD. Superb tanking! Brilliant damage!
次のステージはもっと熱くなるよ。
แล้วได้มา3ตัว น่าลุ้นนะมีโอกาสจบได้เหมือนกัน
よっ、応援がでかいほど
จอห์นสัน ulti
私の炎も燃え上がるんだから。
และคิมมี่ลึกไง พี่ก็เป๊ะเกินอัลฟางัดได้ถูกจังหวะจริงๆ
Team destroyed a turret. Your team destroyed a turret. Double kill.
นาธานจ่ายวายุไปแล้วครับ
Request
แต่เพื่อนเราไม่อยู่กันแล้วครับถอยก่อนก็ได้ครับ ฝืนเกินไป
Initiate retreat.
ちょっと休憩ね。みんなお疲れ。この世界全部が私たちのステージなんだよ。
และเบนเรา skill ไปทางไหนแล้วเพื่อน อ้าวแล้วเขาตีหลอดเลย อันนี้เอาจริงครับ
このセットリストこそ
เดี๋ยวลองลาดดู
みんなと歩いてきた証だよ。
โอ้โหรถยังมาชนอีก จังหวะ เสียหลอดครับตัวหนึ่ง แต่โอกาสที่จะลาดได้เมื่อกี้ก็ไม่ค่อยชัวร์มากนะครับ งั้นเดี๋ยวผมดันคลิปส่วนไปเลย อัลฟามากลาง
あそこに蝶が
จอห์นสันอันตีอยู่
発見。
An enemy has been slain.
โอเคครับไม่ได้มาชนเรา
Ally has been slain.
อลูกาศมาการล่างถือว่าดีนะหลอดเราเคลียร์ฟรี
もうとっくに火ついてるけど。
An enemy has been slain.
燃えて響け。はっ、ソロタイムいくよ。
แล้วเสียไป3แล้วครับเหลือจอห์นสันข้างบน
ちゃんと遠くだけ見てろよ。
อลูกาศอีกตัวหนึ่ง จิมมี่เพิ่งเกิด เหลือเบนกับผมนี่น่าจะจบได้ครับ ผมยังเหลือสับก่อเกิดอีกรอบหนึ่ง
盛り上がってこ。
จบได้ไหมเพื่อน สวยครับเรามีเบนอยู่ก็ค่อนข้างสบายใจนะในเรื่องของการตีป้อมแต่ถ้าผมเหลือคนเดียวเนี่ยน่าจะไม่เอานะ แล้วเมื่อกี้อัลฟาเขาเกิดทันเราด้วยนะครับถ้าตีคนเดียวเนี่ยไม่น่าจะทันแต่ตอนนี้ก็ถือว่าเราเล่นได้ค่อนข้างสบายเพราะว่าอีกทีมหนึ่งไม่ค่อยมี CC แต่ถ้าอีกทีมหนึ่ง CC แน่นจริงๆเนี่ยเราจะหาจังหวะในการเข้าไปเล่นได้ค่อนข้างยากนะครับอาจจะต้องรอเพื่อนเปิดก่อนหรือไม่ก็เราก็ต้องไปอยู่ในมุมที่ค่อนข้างแปลกนะครับให้เขาจับทางได้ยากแต่ถ้าไฟพร้อมเพื่อนเนี่ยชัวร์สุดละตอนนี้ค่า15นะครับตาย0แล้วก็ assist 3 ทำ damage ไป 95,000 ตีป้อมไป 10,000 แท้งไป 66,000 แล้วก็เข้าร่วม fight 67% อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.